ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 11 เดือนเมษายน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า วันนี้เป็นวันที่เราได้สร้าง จงเปรมปรีและยินดีในวันนี้เถิด จงเริ่มต้นวันใหม่ด้วยมือที่แบออกด้วยความเชื่อ พร้อมที่จะรับทุกสิ่งที่เรากำลังเทลงมาเหนือชีวิตอันแสนสั้นของเจ้า ลูกเอ๋ย จงระวังอย่าพร่ำบ่นในเรื่องใดๆ แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นดินฟ้าอากาศ เพราะเราเป็นผู้กำหนดทุกสิ่งที่แวดล้อมเจ้า วิธีที่ดีที่สุดที่จะรับมือกับสถานการณ์ ที่เจ้าไม่ชอบใจคือ ด้วยการขอบคุณเราสำหรับสิ่งเหล่านั้น การกระทำด้วยความเชื่อนี้จะปลดปล่อยเจ้าจากความขุ่นข้องหมองใจ และทำให้เราสามารถกระทำการของเราผ่านสถานการณ์เหล่านั้น เพื่อให้เกิดสิ่งดีด้วยวิธีของเรา ลูกเอ๋ย การที่จะมีความชื่นชมยินดีในวันนี้ได้นั้น เจ้าจำต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ขอบเขตของวันนี้ เมื่อเราได้จัดให้วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง เราก็ได้ไตร่ตรองไว้แล้วอย่างดี เราเข้าใจถึงความอ่อนแอของมนุษย์ และรู้ดีว่าเจ้าสามารถรับมือกับภาระต่างๆได้เพียงวันต่อวันเท่านั้น ลูกเอ๋ย จงอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้ หรือยึดติดอยู่กับอดีตเลย เพราะเรามีชีวิตอันบริสุทธิ์ พร้อมสำหรับเจ้าแล้วในวันนี้ อาเมน และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 118 ข้อที่ 24 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า นี่เป็นวันซึ่งพระเจ้าได้ทรงสร้าง ให้เราเปรมปรีและยินดีในวันนั้น และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ฟิลิปปีบทที่ 3 ข้อที่ 13 14 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย เพื่อจะได้รับรางวัล ซึ่งในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ของพระคริสต์สถิตที่เรา เมื่อเรารวมกันสรรเสริญพระองค์ พระคริสต์เสด็จมา เป็นไปตามพระทัย